สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำการดื่มน้ำให้เป็นยานะครับ ง่ายๆไม่ต้องใช้เงินใช้ทองนะครับแค่เปลี่ยน วิถีชีวิตนิดหน่อยหรือว่าเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ สูตรง่ายๆครับ เอาน้ำ 1.25 ลิตร นะครับหรือว่า1ลิตรครึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านนะ ดื่มไม่หมดภายใน1ชั่วโมงนะครับ พูดง่ายๆตื่นเช้าขึ้นมาก็ยังไม่ต้องล้างหน้าไม่ต้องแปรงฟันนะครับก็ดื่มน้ำเลย นะครับ ให้หมดภายใน1ชั่วโมงหรือว่าจะล้างหน้าแปรงฟันอะไรก็ได้นะครับแต่ว่า ต้องดื่มให้หมดภายใน1ชั่วโมงนะครับ แค่นั้นเองครับง่ายๆมันจะมีปัญหานิดหน่อยเรื่อง หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะครับก็อาจจะมีปวดมวนท้อง อะไรนิดหน่อยก็ขอให้ทุกท่านรับรู้ว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็ ช่วงวันสองวันแรกนะครับ เวลาเราอุจจาระขึ้นมาเนี่ยถ่ายจะดำนะครับก็ไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าเขาไปล้างลำไส้นะครับ พูดง่ายไปดีท็อกลำไส้หมดเลยนะครับ <coughs> สรรพคุณนี่ดีมากครับนั่นแหละครับความดันเบาหวาน ไมเกรน โรคกระเพาะอาหาร นะครับทำให้หน้าตาผ่องใสนะครับผิวพรรณดีขึ้น นะครับก็รักษาได้สารพัดโรคนะครับ โดยเฉพาะโรคไมเกรนนะครับอย่างตัวผมเนี่ย ผมปฏิบัติมาหลายปีแล้วครับ โรคไมเกรนไม่เคยมี นะครับ <coughs> แล้วก็ ถ้าใครที่เป็นไมเกรนนะครับปวดหัวข้างเดียวนะครับผมแนะนำให้ดื่มน้ำอุ่น นะครับ จิบบ่อยๆนะครับ แล้วไมเกรนก็จะหายนะครับ ลองไปปฏิบัติดูนะครับ ง่ายๆนะไม่ต้องใช้เงินใช้ทอง นะครับรักใครชอบใครเป็นห่วงใคร นะครับ เห็นคลิปนี้แชร์ไปให้เขานะครับเขาจะได้ นำไปปฏิบัติจะได้มีความรู้จะได้แชร์กันต่อไป นะครับ เราจะได้ไม่ต้องเป็นโรคไม่ต้องเอาเงินไปให้หมอ ไม่ต้องเอาเงินไป โรงพยาบาลไม่ต้องเสียเวลาไปหาหมอนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ